นายกเตือนแบงค์ปลอมระบาดห้ามนำไปใช้แนะเขียนคำว่าปลอมแล้วแยกไว้จากกรณีแบงค์ปลอมกลับมาระบาดอีกครั้งทำให้มีผู้เสียหายถูกหลอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกห้าตรวจพบแบงค์ปลอมที่ตลาดพฤกษาสามจังหวัดนนทบุรีเป็นธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทมากถึงยี่สิบสี่ใบนายธนากรโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากกรณีดังกล่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีฝากเตือนประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าให้ระมัดระวังขอให้ตรวจสอบธนบัตรที่ได้รับโดยเฉพาะธนบัตรที่มีมูลค่าสูงขอให้สละเวลาในการตรวจสอบให้แน่ใจเสียก่อนจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแก๊งปลอมธนบัตรทั้งนี้แนะให้เขียนคำว่าปลอมลงธนบัตรเพื่อแยกแยะออกจากธนบัตรฉบับจริงแล้วนำไปส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ธนาคารพาณิชย์เพื่อนำส่งเข้าระบบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุโดยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ให้ได้มากที่สุดหรือโทรศัพท์แจ้งธนาคารแห่งประเทศไทยหมายเลข ศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า แปด เจ็ด